เอาไหม โทจิเอาไหมครับ เอาไหมของขวัญปีใหม่เอาไหม เอาไหมครับ เอาเด็กยังเล่นไม่เป็น ไหน
เหมือนกันเสียง
ไหนนะมีเอาตัวไหน
เอา
เล่นเป็นหรือเปล่าลูก สีชมพูเลยเหรอลูก เอาไป
โทจิ
มาเร็วๆมาเร็วๆหัวนกเอ็กนกเอ็กนกเอ็กอยู่
อันไหน
<laughs> อยู่ในผม
แบบนี้นะจะไหนนะ
เอออันนี้จับไหม
มันคือกระเป๋า
นั่นแหละ ตอนเด็กๆป๊าป๊าชอบกอดอย่างนั้นเลย
โอ้โห
พี่โจมาได้รูปเลย มาเร็ว มามาพี่โจมาได้รูป
เดี๋ยวมาเอาให้ลูก นี่เราจีมีกุ้งกิ้งครับผมนี่ ฮะก็เจอชี้ให้นะครับเออเจอชี้ให้นะครับ ชอบไหมครับ โอ้โห กุ้งกิ้ง